เมื่อเช้านี้นะลุงแมวก็ไปโหลดเกม Pragmata นะครับมาเล่นบนตัว PlayStation ห้า นะเล่น demo ซึ่ง demo เนี่ยก็ไม่ได้ยาวเลยนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีนะแล้วลุงแมวก็เล่นเสร็จแล้วก็ทำวิดีโอไปใช่ไหมหลังจากนั้นลุงแมวก็อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดไปเล่นเกมเดียวกันนะครับบนตัว Nintendo Switch สอง เป็นยังไงนะครับลุงแมวลองเล่นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าในเชิง performance เนี่ยก็อาจจะไม่เท่า PlayStation ห้า นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะสเปคอะไรดูขนาดตัวเครื่องอะไรมันไม่เท่ากันอยู่แล้วแต่ว่า คำหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะแล้วลุงแมวรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากคือ performance บนตัว Nintendo Switch สอง เนี่ยคือดีมันดีเลยนะครับสำหรับเครื่อง Nintendo Switch สอง หรือพูดอีกแง่หนึ่งก็คือว่าสำหรับเครื่อง Nintendo Switch สอง แล้วนะได้กราฟิกประมาณนี้นะครับความไหลลื่นประมาณนี้ในโหมดพกพาแบบนี้ถือว่าเป็นความน่าทึ่งนะซึ่งความรู้สึกนี้เนี่ยเป็นความรู้สึกเดียวกับที่ลุงแมวคิดนะครับตอนที่เล่นตัว Final Fantasy เจ็ด Remake นะครับที่เป็น demo หรือว่าความรู้สึกนี้ก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับกับตอนที่เล่นอยู่ตอนนี้นะก็คือตัว Dragon Quest เจ็ด เอ่อ Reimagine นะที่เป็น Remake นั่นแหละถ้าพูดง่ายๆนะแต่ว่า frame rate มันไหลลื่นนะครับ gameplay มันนิ่งมากนะแล้วก็แน่นอนว่าความรู้สึกนี้ก็คงจะไปเกิดขึ้นกับตัว Resident Evil ภาคเก้านะครับตัวใหม่นะ Requiem ด้วยนะในทางกลับกันเนี่ยลุงแมวก็ได้ลองบนตัว PlayStation ห้า ใช่ไหมอย่างที่บอกไปแล้วนะทั้งตัว Dragon Quest เจ็ด Reimagine เนี่ยหรือว่าแม้แต่ตัวเอ่อ Pragmata เนี่ยก็ต้องบอกว่าพอมันไปอยู่บน Play ห้าลุงแมวก็จะค่อนข้างเหมือนกับ เออกราฟิกมันก็โอเคนะมันก็สวยประมาณหนึ่งนะตัว Reimagine เนี่ยก็ยังรู้สึกว่าสวยอยู่มากทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกันนะกับตัว Pragmata เนี่ยก็รู้สึกว่าตัว Pragmata ไม่สวยขนาด Reimagine นะแล้วก็คิดว่า Resident Evil ก็คงอาจจะไม่ได้สวยสุดๆนะคงสวยประมาณนึงอะแต่ว่าไม่ได้สุดขีดนะก็เลยมีคำในหัวที่เกิดขึ้นของลุงแมวขึ้นมาก็คือว่าสำหรับ Nintendo Switch สอง เกมเดียวกันเนี่ยที่กำลังจะออกเนี่ยนะหรือว่าเกมในเจเนอเรชันนี้แล้วกันเนอะสำหรับ Nintendo Switch สอง ถ้ารันได้แบบนี้เนี่ยถือว่าสุดยอดเนอะแต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับถ้าเกิดเป็นเครื่อง PlayStation ห้า เนี่ยอาจจะถือว่าเฉยๆไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้สุดขีดก่อนหนึ่งก็ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมติดตามช่องลุงแมวมาก็คงรู้ว่าลุงแมวก็เล่นทุกเครื่องนะครับแล้วก็เล่นทุกเครื่องจริงๆนะในความหมายคือก็ไม่ได้มีเครื่อง ไหนที่ชอบมากกว่าเครื่องไหนนะช่วงไหนมีเกมอะไรออกช่วงไหนไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบไหนนะช่วงนี้อยากเล่นพกพาเราก็เล่นพกพานะช่วงไหนเราอยากเล่นแบบเอ่อเดสก์ท็อปเราก็เล่นเดสก์ท็อปนะช่วงไหนเราอยากเล่นหน้าทีวีเราก็เล่นอะไรเงี้ยก็พูดได้ทั้งสองอย่างว่าก็คือชอบทุกเครื่องเป็นแฟนในทุกเครื่องนะหรือว่าอาจจะพูดได้ว่าไม่เป็นแฟนในเครื่องใดเลยก็ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นคนเล่นเกมคนหนึ่งชอบเล่นเกมเพราะนั้นไม่ได้มีประเด็นว่าแบบจะมาเอ่ออวยอันนั้นหรือกดอันนี้ลงหรืออะไรนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ลุงแมวสนใจและไม่ได้อยากจะพูดนะแต่ว่าลุงแมวกำลังสนใจในแง่ของการที่มันเป็นในเชิงอุตสาหกรรมอ่ะถ้าเราลองดูอย่างนี้นะว่า Resident Evil นะ เอ่อตัวเก้าที่มันจะออกนะครับรวมไปถึงตัว Pragmata ใช่ไหมซึ่งก็เป็นเกมของ Capcom เหมือนกันเนอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตอันไกลจะมีอะไรออกอีกบ้างนะครับก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะลงทั้ง Play ห้า นะครับแล้วก็ลงทั้งตัว Nintendo Switch สอง ในวันเดียวกันพร้อมกันเนอะพูดง่ายๆก็คือเป็นเกมเดียวกันนั่นแหละแล้วก็ลงทั้งสองเครื่องเป็นคู่แข่งกันในเชิงการค้าลุงแมวนึกไปถึงเคสก่อนหน้านี้นะครับไม่รู้ท่านผู้ชมจำกันได้ไหมนะตอนที่ Xbox Series X Series S ออกนะครับแล้วก็มีนโยบายคล้ายกับว่าการที่จะเล่นเกมบน Xbox เนี่ยน่าจะต้องย้อนกลับไปได้ในระดับที่เป็น Xbox One เลยมั้งถ้าลุงมาจำผิดแก้กันมาด้วยนะแต่ประมาณว่าเกมของ Xbox ที่ออกใน Series X Series S เนี่ยซึ่งอยู่ใน current gen อยู่ใน gen ปัจจุบันเนี่ยเนาะแต่ว่าถ้าจะออกเนี่ยจะต้องสามารถรันได้บนตัว Xbox One ซึ่ง Xbox One เนี่ยมันก็น่าจะประมาณแถวแถว PlayStation สี่ ถ้าดูความห่างของเครื่องอ่ะมันไกลกันมากนะครับมันไกลกันมากเนอะก็อันนี้ก็มีการบ่นเหมือนกันแล้วก็ทำให้มีคำถามว่าการที่มีนโยบายแบบนี้ของ Xbox ในตอนนั้นเนี่ยมันไปฉุดรั้งนะครับทำให้ตัวเกมเอ่อของ Xbox นะครับของค่ายของ Microsoft เนี่ยมันไม่พัฒนาไปข้างหน้าหรือเปล่านะเพราะว่ามันจะต้องจะไปสุดๆก็ไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็มีติ่งอยู่นะอ่ะมา เห็นเจ้าตัวนี้ไหมคนนี้ชื่อโจอี้มามาคุยกันต่อนะครับเออคำถามก็คือว่าแล้วมันยังไงนะมันจะส่งผลดีหรือผลเสียให้กับกับวงการเกมหรือว่าเกมที่เราจะได้เล่นเนอะก็อย่างแรกก่อนเลยเนี่ยลุงแมวก็คิดว่าเหมือนที่ท่านผู้ชมพอทราบนะครับว่าข่าวลือตอนนี้ก็คือตัว PlayStation ห้า เนี่ยเขาจะไม่ ออกเครื่องใหม่ใช่ไหมจนกระทั่งจะถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ปี สองพันสามสิบ เนอะแล้วต่อให้ออกมาปุ๊บเนี่ยเกมใหม่ๆที่จะออกมาเนี่ยก็ยังไม่ได้มีเยอะมากนะเพราะนั้นเนี่ยอาจจะพูดได้เลยก็ได้ว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับจนไปถึงปี สองพันสามสิบ ก็ปีนี้ปี สองพันยี่สิบหก ใช่ป่ะ สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบแปด สองพันยี่สิบเก้า สองพันสามสิบ อีกห้าปีต่อจากนี้เนี่ยดูแม้ว่าเรายังอยู่ในสภาวะแบบนี้นะครับก็คือเกมที่จะออกหลังจากนี้ซึ่งจริงเขาก็คงพัฒนามานานก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ว่าเราอาจจะเพิ่งเริ่มเห็นว่ามันมี movement ตรงนี้เกิดขึ้นในฐานะของผู้บริโภคนะก็คือเกมที่จะออกหลังจากนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเกมที่สามารถลงได้ทั้งตัว Nintendo Switch สอง นะครับแล้วก็ลงได้ทั้งตัว PlayStation ห้า สเปคเครื่องตรงกลางเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ละก็ถ้าเกิดอยากจะได้ภาพสวยมากๆหน่อยนะครับก็ไปที่ Play ห้าเนอะเล่นได้แบบพกพาก็มาที่ Switch ได้ด้วยอย่างเงี้ยแน่นอน Play ห้า ก็มี Portal มีอะไรนี่ก็แล้วแต่เนอะซึ่งลุงมาคิดว่าถ้าลุงมาเป็นบริษัททำเกมอะลุงแมวก็จะทำแบบนี้นะคืออาจจะไม่ได้กราฟิกที่สวยที่สุดแต่ลุงแมวก็คงไม่ไปเสี่ยงที่จะลง ให้กับ Play ห้า อย่างเดียวถ้าเป็นเกม Third Party ถูกไหมก็ต้องมาลงให้ Switch ด้วยนะแล้วก็ Switch เนี่ย Switch สองเนี่ยก็กำลังเพิ่งเริ่มต้นตัว Generation นะครับเพิ่งขายมายังไม่ถึงปีเลยเนาะก็ยังมีอนาคตที่สดใสทำเกมลง Switch สอง ตอนนี้ก็คือขายไปได้อีกแปดปีนะแล้วก็ลง PlayStation ห้า ตอนนี้ก็ไปได้อีกห้าปีอย่างเงี้ยก็โหมันคุ้มๆอ่ะยังไงมันก็คุ้มๆก็เลยทำให้กราฟิกอ่ะอาจจะหยุดลงแล้วนะเราคงไม่ได้เห็นกราฟิกที่สวยกว่านี้แล้วนะครับใน generation นี้อันนี้ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะก็น่าเสียดายนิดนึงคือเรายังไม่เห็นจุดที่เกมที่มันถูก optimize มาบน Play ห้า แบบเด็ดๆเลยใช่ไหมจริงๆว่ายังอยากเห็นเกมปลาย gen ของ Play ห้า ที่มันแบบกราฟิกสวยมากๆแบบที่เราเห็นในตัวอย่าง Unreal Engine ตอนที่เขาเปิดตัวเมื่อนานมาแล้วว่า Play ห้า กราฟิกมันจะได้ประมาณนั้นแบบโอ้โหแบบสุดขีดเนี่ยก็คงไม่ได้แล้วนะก็คงได้เหมือนที่เราเห็นนะครับซึ่งจริงๆเกมที่สวยๆหลายๆอันเช่น Death Stranding สอง มันก็สวยมากแล้วนะแต่ว่าเราก็อยากให้เกมแบบนั้นนะมันเป็นมาตรฐานของกราฟิกในยุคนี้ไงแต่ก็โอ้โจอี้เราแป๊บหนึ่งนะเราแป๊บหนึ่งนะการที่เกมลง Switch สอง ด้วยแล้วก็ลง PlayStation ห้า ด้วยเนี่ยมันทำให้ถ้าพูดในแง่หนึ่งคือขัดขวางการพัฒนาในเชิงกราฟิกนะไม่ใช่ gameplay นะของตัวเกมที่จะลง Play ห้า หรือว่าเกมใน generation นี้หรือเปล่านะครับอีกอันหนึ่งถ้าเกิดใครมีสองเครื่องอ่ะมันก็จะมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นตลอดนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะมองว่าเกมเอ่อสะใจเราไป Play ห้า ใช่ไหมเกมพกพาเรามา Switch อะไรทำนองอย่างเงี้ยเพราะว่าเครื่องมันห่างกันมากนะเกมเดียวกันที่ลงทั้ง Play ห้า และ Switch มันไม่ได้มีเยอะแต่ณปัจจุบันอ่ะมันจะเริ่มมีแบบนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆอาจจะมีคำถามว่าเราจะยังไงกับสิ่งเหล่านี้ดีนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดต่อไปในอีกห้าปีจนกว่าเครื่องใหม่จะออกนะไม่รู้ลุงมาคิดถูกป่ะนะก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้โอเคลุงมาขอลาไปแล้วนะเจอกันใหม่ไปนะครับขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับเมื่อกี้คนที่ออกมาแล้วคือ
โอ๊ยจอจอแป๊บนึงลูกเดี๋ยวใจเย็นๆค่ะลูกเดี๋ยวกัน
โจอี้นะ อ่าคนนี้เป็นคริส
โอเคคริสหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ที่เราไม่สามารถปล่อยออกมาพร้อมกันได้เพราะว่าเป็นคู่อริกันนะครับเคยกัดกันหูขาดมาแล้ว
ว้ายนะคะ
ต้องมีการแบ่งคนละครึ่งแบบนี้อ่ะทุกคนก็สามารถอยู่ด้วยความชิลได้แล้วมาเรามาพามาตรวจสอบไหนคนนี้ชื่ออะไรครับ
คริสต์มาส
คนนี้ชื่อคริสต์มาสขอดูหน้าหน่อยครับ
คริสต์มาสค่ะ
อ่าไหนคู่แข่งอยู่ไหนคู่อริอยู่ไหน
คู่หลีตรงนี้ค่ะโจอี้บอย
ไหนนะ
เห็นเห็นเห็นเออเห็นละเห็นละเห็นละโจอี้บอย
เห็นไหม อ่า คนนี้โจอี้บอยครับ
โจอี้บอยทุกคนตัดใหม่แล้วทำหมันเรียบร้อย
นั่งด้วยกันไม่ได้ใช่ไหม
นั่งด้วยกันไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าสวบกัน
ใช่ค่ะอยากดมกันไหมอยากดมไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ดมกลัว
มาลาไปแล้วสวัสดีครับ